วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก เมื่อคืนฝนตกเนาะ วันนี้แดดออก ท้องฟ้าสวยมาก
2 บาทครับ
อะไรนะ
อะไรดี
ไม่รู้ขายยังไง
เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
คู่2 บาท นี่
รวมกันเลย
เราจะขายอยู่ริมถนนแบบนี้เลย ย่างหอมหอม ไอ้ดำๆนั่นคืออะไรอ่ะ
อะไรนะอ๋อ
เป็นอะไรนะคะ
ใบผักชี
ใบผักชี เออ นั่นแหละเราก็เลยสงสัยไง อ๋อ เออ ผักชี
มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่เปรี้ยวนะครับ ไม่เปรี้ยวไม้
ได้มาแล้วสองถุง
เขา
อันไหนเปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวปะ
ผมไปยกไปน้ำนิดนึง
นี่ลูกชิ้น เอ้ยลูกชิ้นนะไส้กรอกอีสาน หอมมากทุกคนดูไอ้ดำๆเขาบอกว่ามันคือผักชีอ๋อร้อน
เปรี้ยวก็อร่อยไม่เปรี้ยวก็อร่อย
ทำไมขิงดองต้องสีชมพู แล้วทำยังไงให้มันเป็นสีชมพู
น่าจะหมักสารอะไรสักอย่าง
แล้วเราก็กินสารเข้าไปเลย ไปละขอจะไปกินก่อนนะคะ ไปนี่คือที่พักของเรา ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ 4 โมง
4 โมง 2 นาที
ไปจ้า
ไม่ใช่ไม่มีก็ต้องบอกว่ามี
มีแต่เขาไม่โบก เมื่อกี้เราลงไปจอดข้างล่าง เขาบอกว่าให้ขึ้นมาข้างบน เราก็ไปตรงโน้น เราก็คิดข้างนี้ คิดว่ามีที่จอด อ๋อ แต่ปรากฏว่าไม่มีที่จอด จอดไม่ได้ แล้วก็ต้องถอยกลับ ไม่มียามบอกเราเลย
ตัวนิดเดียวเห็นไหม
ทางเข้าล็อบบี้ค่ะ ถ้าใครมาโปรดรู้ไว้ว่าตรงนี้คือล็อบบี้นะคะ
สวัสดีค่ะ จองไว้ชื่อคุณอะไรคะ จะเป็นอาคารโซน B ค่ะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายคือตึกนี้ค่ะ จะอยู่ชั้น 4 นะคะ ห้อง Grand Deluxe Twin นะคะ ตอนนี้ให้แม่บ้านเช็ดเตียงให้แล้วนะคะ อาหารเช้าจะเป็นอาคารโซน B เช่นกันค่ะ จะอยู่ตรงช่วงกลางอยู่ชั้น 1 นะคะ6โมงเช้าจนถึง 10โมงเช้าค่ะสระว่ายน้ำฟิตเนสอยู่ตรงช่วงกลางเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยู่ชั้น 2 สามารถใช้คีย์การ์ดเข้าแต่ใช้งานได้เลย แต่เข้าประตูสระค่ะ เรียบร้อยค่ะ อาหารเช้า6โมงเช้าถึง 10โมงเช้านะคะ สามารถเอารถนะคะลงไปทานด้านนี้แล้วไปจอดหน้าอาคารได้เลยค่ะเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเราขยับรถ
จริงๆจริงๆเราเดินมาก็ได้นะ
เดี๋ยวเรากำลังจะ เราก็ไม่รู้เรานึกว่าโซนข้างหน้า งั้นเดี๋ยวเราไปเอารถไปจอดด้านล่างก่อนได้ไหม
2409ได้คูปองอะไรนะ
คูปอง น่าจะร้านอาหารนี่ไงเธอ
คูปองนี่นะคะโอ้ยเดี๋ยวนะ
10%
ได้คูปอง 1ใบแล้วก็ได้
เดี๋ยวเราไปเอารถนะ
คีย์การ์ดนะ ไป ล็อบบี้นะคะทุกคนตรงนี้คือล็อบบี้ เราต้องขึ้นตรงไหนอะ
หลังนี่ไง
ทางไหนอะ
นี่ไง
เหรอ
ตรงนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเป็นทางเดินเข้าไป ดูตรงนี้ก่อนไหม ได้
ได้จริงเหรอ
ก็มันเป็นทางไว้เป็นสำหรับทางเดิน
ได้จริงเหรอ เฮ้ยนี่มันเป็นห้องเขาปะ ไม่เห็นมีคนพาไปเลย
จริง
แล้วขึ้นตรงไหนอะ เนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะโรงแรมเดอะคารีคาซ่ารีสอร์ทค่ะ
พี่ค่ะขึ้นชั้น4ตรงไหนคะ
ชั้นสี่เหรอคะ
ค่ะ
ตึกบี
พี่อยู่ตึก A หรือตึก B คะ
ตึกบีค่ะ
ตึก B ใช่ไหมถ้าหันหน้าเข้าห้องอาหารน่ะ
นี่ไงถาม
ทางขึ้นจะอยู่ฝั่งขวามือ
ห้องอาหารค่ะขึ้นอยู่ขวามือขึ้นตรงไหน
ใช่
มีลิฟต์ไหม
มีลิฟต์ไหมคะ
มีลิฟต์ค่ะ
แป๊บนึงนะคะหาก่อน
ค่ะ ได้ได้
เข้าไปตรงเดอะคาซ่านี่ใช่ไหมคะ
ถ้าหันหน้าเข้าห้องอาหารอ่ะ
ห้องที่
ก็จะเป็นฝั่งขวามือค่ะ ตรงไปได้เลย จะมีประตูกระจกใสๆเปิดเข้าไปก็จะเป็นที่นั่งอะค่ะ
อืม อืม
อ๋อมีอ๋อโอเคค่ะ
อยู่เป็นห้องรับรอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ว่าง
มาแล้วจ้า
เขาไม่คิดจะ
มีคนพามา
เออ
ไปจ้า
ปิด
ปิดแล้วจ้า เราอยู่ชั้น4 408 401นี่409เนี่ยจ้ะ แล้วก็ นี่ ไปอันนี้คือเข้ามาในห้องแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า เนาะก็จะมีนี่ให้ นี่ ตู้เซฟ แล้วก็ นี่นะจ๊ะไป ตรงนี้ก็จะเป็น กาแฟ ทิชชู่ เปิดเข้ามา น้ำเปล่า2 ขวด นะ ตรงนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่นะ ก็จะมีแชมพูให้มีผ้าเช็ดตัวให้ นะคะ นี่ ไป นี่จ้า ก็จะเป็นเตียงแบบนี้จริงๆมันคือเตียง เดี่ยว เตียงเดี่ยว2เตียงแล้วก็ให้มาชิดให้นะคะ แล้วก็จะมีนี่กระจกนะคะ ทีวี นี่คืออะไรนะ Wi-Fi อ๋อนี่รีโมททีวีใส่ตรงนี้ เฮ้ย อ๋อเมนูอาหารแล้วก็สแกน แล้วเรามีเก้าอี้ให้นั่ง ราคา 2,400 วันนี้คือวันเสาร์นะคะเราไม่ได้จองล่วงหน้าเนาะเราจองวันนี้เลยก็คือพอดีว่า มีว่าง นี่ก็จะเป็นวิวด้านหลัง นะจ๊ะเปิดตรงไหนนะ นี่เปิดฝั่งนี้ ไม่ได้เปิดตรงกลางเนาะดูฝั่งนู้นได้นะ เปิดฝั่งนู้นได้ปะ อ่ะเรามาดูฝั่งนู้นดีกว่า นี่ ว้าว บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ มีโต๊ะให้นั่ง เนี่ยค่ะ แต่ก็ดู ทุกคนดู สกปรกมากเลย เนาะ นี่ตรงนี้ ขี้นก กระแดด นี่ก็จะเป็นวิวด้านหลังนะคะ ตอนนี้ก็คือ4 โมงนะ นี่แล้วตรงนั้นก็จะเป็นวิวรถไฟ ทุกคนเห็นไหมตรงนู้นนู่นนี่นี่ตรงนี้เป็นวิวรถไฟนะคะโอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่าเราร้อนมาก ปิดก่อน โอ้ยปิดมาปิดให้เราหน่อย มีเก้าอี้ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้เพราะว่า เป็นแต่งเฉยๆ ห้องคร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบนี้เนาะเขาเรียกว่าแอร์ผนังปะ นี่นะคะ ไปแล้ว ราคา 2,400 นะคะอาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์นะ จ้ะเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อ ไปค่ะ อันนี้อุ้ยนี่รถตุกๆ เขาเรียกว่ารถอะไรรถกระป๋อง
น่าจะตุกตุกอยุธยานะ
อันนี้ก็คือเป็นวิว
มันจะมีเฉพาะอยุธยา
ไว้ อันนี้เป็นวิวในจังหวัดอยุธยานะคะเมื่อกี้เราผ่านมาเอ้ยขนมหม้อแกงแม่ยายซ้ายเอ้ยขวามือเมื่อกี้ เราผ่านมาก็คือมีวัดเก่าแบบเยอะมากแล้วก็ติดกัน หลายๆวัด อุ้ยนี่ไง
กลางเมือง
นี่กลางเมืองวะ
คิดว่านะเราก็ไม่รู้
เราไม่เคยมา คือทริปนี้คือเป็นทริปแบบ
อีก 300 เมตรเมื่อถึงวงเวียน
กระทันหันมาก เราไม่ได้ อันนี้มาก่อนเลย ไม่ได้ดูรีวิวไม่ได้อะไรมา ไปค่ะ นี่นะคะ โอ้ย เราก็ไปวงเวียนต่อ
มันเขาไม่ให้วงเวียนเธอ
แล้วก็
เขาปิด
น่าจะต้องเลี้ยวแล้วเราก็ต้องไปกลับรถ
กลับรถ
ก็คือเหมือนวงเวียนมันเขาไม่ให้กลับรถนะทุกคน เราก็เลยต้องแบบมากลับรถเพื่อที่เราจะไปร้านอาหารกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปร้านไหนอาหารอร่อยไหมบริการเป็นยังไง เนาะ พระนครศรีอยุธยา ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยละกัน เพราะว่าแดดแรงมาก ไปจ้า
คุณมาถึงแล้ว
ข้างไหนดีนะ
ตรงไหนตรงนี้ไหม
ตรงนี้ก็ได้ ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลย
ที่เขาจอดนี่เพราะว่าจอดด้านในน่าจะออกยาก
นี่ แล้วก็ เข้ามานะคะ ร้านอาหารที่เรามาก็คือท่าน้ำวิวนะ เหมือนรถจะยังไม่เยอะ เพราะตอนนี้เรามากันกี่โมง
5 โมง
เดี๋ยว 5:20นี่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน
ไม่รู้ว่าจะมีวิวที่เราอยากได้หรือเปล่า
อะไรนะ
ไม่รู้จะมีวิวที่แม่น้ำที่เราอยากได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราเข้าข้างในกัน ตรงนี้จะเป็น เมนู เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูข้างในแล้วกัน นี่มีที่ให้ล้างมือด้วยนะคะ เฮ้ย เฮ้ยน่ากินอ่ะ น่ารักจังเลย
อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ เข้ามาก็จะเป็น feel แบบ นั่งติดริมน้ำแบบนี้เลยเนาะ ก็จะมีพัดลมให้นะคะ บรรยากาศไม่ได้ร้อนเลย ก็คือแบบนั่งชิลๆจนถึงเย็นได้เลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นวิววัดนะคะ นี่เดี๋ยวขอตัวไปเลือกโต๊ะก่อนนะ
นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะแล้วก็จะเป็นเบอร์
เมนูของทางร้านนะคะ ก็คือแบบมีให้เลือกเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ที่ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะ เมนูทุกเมนูอ่ะคือแบบน่าทานมากเลยนะ แต่เราแบบไปกัน2คนอ่ะจะสั่งเยอะก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวทานไม่หมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเนาะ เผื่อใครไปหลายคนนะคะ ถ้าเรานั่งโต๊ะริมน้ำนะคะ เราก็จะเห็นเรือมาแล่นผ่านแบบนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นนั่งเรือทานข้าวอะไรประมาณเนี้ย เราไม่มั่นใจนะคะ ว่าตรงเนี้ยต้องไปขึ้นที่ไหนไปซื้อตั๋วที่ไหนยังไงเนาะ ก็คือแบบบรรยากาศน่าจะดีมากเลย ถ้าไป แบบนี้เนาะ มันก็จะได้อีกฟิลนึงนะคะ ทุกคนก็แบบนั่งเรือทานข้าวแล้วก็ดูวิวริมน้ำดูวัดดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้ววันที่เราไปนะคะ ก็คือแบบว่าฝนมันตกด้วยเนาะช่วงนั้นแล้วก็น้ำมันนะคะไหลเชี่ยวมาก แล้วก็น้ำมันจะเป็นสีขุ่นๆแบบนี้นะคะ แต่ก็คืออากาศแล้วอากาศดีมาก อาหารที่เราสั่งมาแล้วนะคะ ก็คือรออาหารนะคะ ไม่นานเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ แบบแป๊บเดียวก็ออกมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย เราเพิ่งไปถ่ายรูปแบบริมน้ำมา เอ้ามาอีกทีนึงก็คือแบบว่า เอ้าอาหารมาครบแล้วนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นปลากระพง3รสเนาะ แล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้น แล้วก็มีข้าวเปล่าห่อหมกมะพร้าวอ่อนทะเลนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาเพื่อนๆมาดูวิวริมน้ำตอนช่วงค่ำอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลังร้านช่วงค่ำๆเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ จะมีพระปรางสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครมาที่ร้านนะคะ ต้องถ่ายรูปเช็คอินคู่กับพระปรางแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงค่ำเนาะ เดี๋ยวให้ทุกคน ได้ชมกันนะคะ ช่วงเย็นนะคะ ทางร้านก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะแล้วก็นั่งฟังดนตรีสดแล้วก็บรรยากาศริมน้ำวิวสวยๆอะไรประมาณนี้เนาะ นั่งข้างนอกนะคะจะไม่ร้อนเลยนะ เพราะเหมือนมีพัดลมรอบๆร้านอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ในร้านนะคะก็จะมีเป็นห้องแอร์เป็นห้องรับรองอะไรพวกนี้นะคะ ใครมาแบบหลายๆท่านก็ ลองโทรมาจองก่อนนะคะ ถ้าอยากได้วิวริมน้ำนะคะ แนะนำให้โทรมาจองกับที่ร้านก่อนนะ
เราไปดูฟิตเนสกัน เนี่ยค่ะฟิต แล้วก็ผัก ตรงนี้จะไม่มีลิฟต์ เดินขึ้น แล้วมันชันอ่ะทุกคน เนี่ยค่ะก็จะเป็นล็อบบี้แบบนี้ แอบให้ดูกระจกนิดนึง ข้างล่าง คนก็เยอะอยู่นะวันนี้ นี่ ว้าว สวยมาก ชุดว่ายน้ำมีจำหน่ายนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนรองเท้า ตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนส อันนี้เป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง เราไปดูฟิตเนสกัน มาก็จะเป็นนี่ ทุกคนแบบ เยอะมาก นี่ แล้วก็ดูวิวแบบนี้ ว้าว โคตรจะดีเลย นี่ วิวสระว่ายน้ำตอนนี้เวลากี่โมงนะ 7:20เนี่ยค่ะ วิวสวย แล้วก็มี Wi-Fi ฟรี ข้างหน้าก็จะเป็น ว้าว มาเดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำกันต่อ ไปค่ะ อันนี้เอาจากห้องฟิตเนสแล้ว เดี๋ยวเรามาดู สระว่ายน้ำกัน ว้าว อุ้ยข้างนอกลมเย็นมากเลย สวยอ่ะ น้ำแบบใสๆ แล้วก็นั่งทานอาหารสั่งอาหารมา ทาน เขาก็จะมี พัดลมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ดูวิวตอนเช้า 7:30 บรรยากาศ 7:30 นะคะทุกคน แดดร้อนมาก ร้อนสุดๆไปเลยจ้า ก็จะมีน้ำนี่ อันนี้น่าจะที่ล้างตัว นี่จริงแหละ ก็จะเป็นบ่อ พักแบบนี้ อ๋อ มีความ ลึกของสระด้วย 0.4 25 กรุณาอย่ายืนขอบสระนะคะ โอเค วิว บรรยากาศตอน 7 โมง โอเคปะ เดี๋ยวเราลงแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันต่อ แล้วกัน เนาะ ร้อนมากเลยตอนนี้
ตึกชั้นหนึ่งชั้นที่ชั้นใหญ่แล้วแบบที่นั่งมันแบบ
รถไฟ บายบาย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหม
ยาว
1 2 3 ขบวน ขบวนยาวๆ <laughs> ไปทานข้าวกัน นี่ทุกคนข้างบนมีพัดลมนะคะนี่แล้วก็สั่งอาหารมาทานได้เดี๋ยวให้ดู เมนูอาหาร นี่นะคร่าวๆโอเคค่ะร้อนมากเลย อ๋อ นี่เราเพิ่งเห็น สั่งอาหารกรุณากดปุ่ม สะดวกมากเลยแล้วก็มีนี่ให้ด้วย ให้เด็กไว้เล่นโอเคค่ะไปละ ทุกคนมีบาร์สลัด เราจะนั่งที่ไหนดี สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศเอ๊ะเราอยากดูอ่ะ อ๋อ แล้วอันนี้อ่ะ มะเขือเทศ อันนี้คืออะไรอ่ะมันนะ มัน ไส้กรอก เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ก็จะมีข้าวสวยข้าวกล้องข้าวผัด ผัดรวมมิตร ขอดูหน่อย อ๋อนี่ข้าวผัด นี่คือ
ผัดไข่
ผัดผัก อ๋อเขาบอกเขาก็บอกอยู่ว่าผัดผักรวมมิตร อันนี้คือ
พะแนงหมู
พะแนงหมูนี่อันนี้มีข้าวต้มแล้วน่าจะต้องกินข้าวต้ม ข้าวต้มไก่ ปีกไก่หัวไชเท้า เดี๋ยวเราไปสลัด ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ผลไม้ค่ะ นี่เขามีนี่เลย
อืม
มีน้ำส้มน้ำเพื่อสุขภาพน้ำเปล่าน้ำเปล่ากับน้ำเพื่อสุขภาพต่างกันปะ อ่ะ ช่วยบอกเราหน่อย
ไม่รู้ว่าคือ water มันอาจจะมีแบบเลมอนหรือเปล่า
น้ำกระเจี๊ยบแล้วก็ร้อนนี่ขนมปังวะ นี่ ก็เฮ้ยมีครัวซองด้วย เราจะเน้นของหวานนะคะ เราจะเดินไปวงกลมมาเนี่ย อ๋อเออว่ะ ไป เดี๋ยวเราไปตักอาหารกันดีกว่าอันนี้เป็นอาหารที่เราตักมานะคะก็จะมีสลัดเนาะ นี่เป็นโกโก้ร้อนน้ำส้มน้ำเพื่อสุขภาพแล้วก็น้ำอะไรอันนี้
แล้วก็คือชาไทย
ไออันนี้คือชาไทยเหรอ
ไม่น้ำ
อ๋ออันนี้คือชาไทยไม่ใช่โกโก้ร้อนอันนี้กระเจี๊ยบ แล้วสปาเกตตี้ข้าวต้ม ไส้กรอกแฮมนะคะอันนี้เกาเหลาแล้วก็พะแนงไก่อันนี้ซุปไก่ไข่ดาวข้าวผัดแล้วก็ผัดผักรวมแล้วก็ ข้าวต้มเดี๋ยว อันนี้เป็นของคาวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวของหวาน ตามมาอีกทีหนึ่ง โอเคกินได้เลยจ้า น่าทานมากเลย เอาไป ไปกินก่อนนะคะ จ้า อันนี้เรามาลองข้าวต้ม อันนี้เป็นข้าวต้มไก่ ก็ ข้าวต้มไก่อร่อย อาหารก็อร่อยอยู่
รสชาติกลางกลาง
เออ ก็พื้นฐานทั่วไป มันก็จะมีบางอันนึงจืด บางอันนึงแบบรสจัดก็โอเคหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีรสจัด
ข้าวผัดอ่ะ มันจืด แล้วก็เรากินคู่กับผัดผักรวมใช่ปะผัดผักรวมมันก็จืดเราก็ต้องไปเติมพริกน้ำปลา อะไรประมาณนี้
เสร็จทุกอย่างคือจืด เหมือนเขาทำไว้ให้เราเติมเพิ่ม
ไม่มีเด็กด้วยไง เขาก็ต้องแบบว่ากลางๆ มีผู้สูงอายุ มีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือตึกที่เราอยู่นะคะ นี่ แต่เราจะอยู่ฝั่งนู้น เนี่ย ฝั่งข้างหลัง อันนี้ฝั่งข้างหน้า วันนี้เหมือนคนเยอะมาก
รถเยอะมากเลย แรกนึกว่าจะไม่ค่อยมีคน
เมื่อคืน อาบน้ำห้องน้ำ แล้วว่าโอเคนะ น้ำก็อุ่น แล้วก็น้ำแรงมาก แล้วอะไรนะ ท่อระบายน้ำอ่ะ น้ำมันไม่ได้ขังขนาดนั้น คือเราเคยไปที่นึงแล้วคือแบบ น้ำไม่แรง น้ำมีกลิ่นเหม็น อะไรอย่างเงี้ย เราแบบระบายน้ำแบบ ช้านู่นนี่นั่น น้ำก็ไม่ร้อนไม่อุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ ติดอย่างเดียวคือ ตอนที่เรามาไม่มีใครบอกเรา ไม่มีใครพาเรามาเลย ไป เดี๋ยวเราไป กันต่อ